สบายดีพี่น้องสบายดีนี่ยมาสาัส้ามาเบ่งบอแพนฮนังพี่น้องเยงบอพนนไม้เดินบ้านไม่บ้านเนี่เนาะใบไม้มันร่นลงมากวาดมันเนไมเดินบ้านนะพี่น้องน่สนุกช่วยเข้ามากที่นี่บอแพนเพื่อกะหดพักพี่น้องเอ้ยนไมเดินแบ่งหน้าที่ประเทศไปที่ละคนเข้าร่างถ่วย เจ้าวนุกช่วยเข้ามาแล้วกินเนี่ยมาเบ่งบาแพนนาำมันาหน้าบ้านบาบนี้น้องผู้เฮ้ยพักข้าวมันผูวรู้ว่าใช่ทางขยะฮะบางข,ขยะเดือดส่วนนี้ต้นมะม,มว่วง โอ้ต้นมงนอดผืนลาม,มาพี่เป็นมากสุกวกลัวป้จ้ะขอไก่โอนนะจ๊ะพี่น้องนี่จะเป็นบรรยากาศยามเช้าๆเด้อจ้ะพี่น้องสาวนุ่งเอเดอเป็นแรงเชียร์แรงใจเนาะพี่น้องว้าคือบ่ยอยากออกกันเลยคือฟ้าคือฝนแน่น้องเมื่อวานนี่ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย้ายห้องบึมบำบึมบ,มบ,มบ,มบมั่มบึมบั่มพายขึ้นฝนบอกว่ามีคนอยอ่คุ้มน้องวะน่นบ่อเพลดเพลินบีครับครบเราได้พี่น้องเอ้ย จะเป็นบริเวณ้างหน้าอันนี้มันก็มังอดต้นมะฮุ่งเพิ่นพี่น้องสองต้นสามต้นต้นน้อยนี่ต้นน้อยน้ำเพิ่นก็มังอดดอกไม้เพื่อซื้อมาพี่น้องเดี๋ยวสนุกสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนเพิ่นเด้อจะเม่นสวนเด้อพี่น้องเด้อสวนเพิ่นเด้อพาพี่น้องมาชมสวนบรรยากาศยามเศร้าๆนอกจาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เมนอ่างปลาเพื่เพื่อน พาพี่น้องมาเบิ่งห้างป่าก้องสั้นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อโทรศัพท์สนุกโมเมนต์ก้องกันสั้นป้าพี่น้องโอ้สีนี่งามขนาดเลยป่าสีขาวพี่น้องโอ้ยุบยุบยุบยุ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 โอ้งามขนาดเลยป้าป่าพันหลายขนาดเลยพี่น้องอันนี้ก็จะมเม้นดอกบัวเด้อพี่น้องเด้อทางนี้แห้งยุบยุบขักพี่น้องขนาะอืมมีแต่สีงามพี่น้องเอ้ย ปลาหัปานปลาหางนกยูงพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลี้ยงพี่น้องอไอก้การน,นาเนี่ยคนมักเลี้ยงปลาเนี่ยปลาเนี่ยมีแต่ตัวง,งามหางงา,งามตัวนี้นึกแต่สร้างท้นะพี่น,อน้องปลาเพิ่นเออมีลูกนทำได้พี่น้องเอ้ยหนะตัวนีน้น้อยน้อยน้องโมนีน่เออ,ออพ่อกแม่เพรื่อเฮงหลายพี่น้องตะกี้ทำไปได้หลายได้ ตะกี้นะไอเต้เอามาให้ค่ะเบอร์ลายปันไดพี่น้องซีเมนอ่อกแมฆเลือกเอามาหลายสองอ่างเนาะพี่น้องเนาะป่าเพิ่งเลี้ยงไว้ผมเป็ดเป็ดเป็ดไก่พี่น้องเอ้ยพาพี่น้องมาชมสวนบรรยากาศอากาศจะแนมไปฝั่งนั่นกับเป็นบ้านอ้นน้อยกําลังสร้างเลยจ้าพี่น้องอันนี้เป็นปลูกอ้อยแล้วเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เออเพื่อปลูกต้นกล้วยต้นข่าเนาะ ออค่ะอันนี้อ mm. ่างเพิ่นปิ่ง <Spanish>? น้ำไว้เด้อพี่น้องเด้อดอนผึ่นปิ่งน้ำไว้หดฟักเพิ่นอันนี้ก็จะเป็นต้นหอมเพิ่นพี่น้องเพิ่นปลูกไว้นะก็กินแน่ละเรือประมาณสามนี้แหละควรไปกินน้ำอันนี้ก็เป็นพักเสริมเพิ่นปลูกไว้ต้นมะขี้หูดนพี่น้องก็ไผ่เพิ่นซื้อมาปลูกไว้อันนี้พักบงเพิ่นน้องพี่น้องกินอันนี้หมดแล้ว บ่แเพนกับน,น้ำไม้พี่น้องกัดกวาดขี้เห่าตาบเด้อตาบข้างบ้านตามเนี้ยจะมาจูดน้ำไม้ต้องมาจูดพี่น้องน้ำไม้บรรยากาศยามเศร้าๆเด้อพี่น้องเด้อไอหน้าเพิ่งกลับไปยืนเบิ้งนานงานเพิ่นพี่น้องเพิ่นเทคาน,านเมื่อวานนี่เทคานขี้ตะไคร้พิ่นวองต้นกล้วยพิ่นปลูกต้นมะขวะมะเฟษเลยมีอย่างอัปเดตยมามเมื้อวา้พี่น้องเบิง้ง ยากาศเนาะคือคึแน่เมื่อวานนี่กับฝนตกเนาะก็สิเย็นซุ่มเย็นสบายนะมื้อนี้อืมต้นมะเมขือพิ่นต้นมะเขือพี่น้องก็ต้นนั้นฟักทองเพิ่นปลูกฟักทองมะเอึเนาะฝั่งล่างห้องมะอึอ้อฝั่งไทยก็มีต้นฟักทองต้นกล้วยผดผูกต้นมะฮึงต้นลำไยพี่น้องอันนี้แม่นยังเนาะมะเขือ เือกบังห่งเบี้ยบังห่งน้อยเพิ่นพี่นอ้อยเว้ยเพิ่นหวานใช่นหมมื่อวานนี้ออกโยนไอ้หน้าเพิ่นกะหลาะเบึ้งเนาะหน้างานาเ,านเ,าาเนพิน่นเพ็ดเมื่อวานนี้ผลงานว่าเพ็ดลงมาเป็นจังใดจังใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเทคานเมื่อวานนี้เนาะแล้วไปแล้วโดวยจะพี่น,อน้องเดินทางขี่สะพายทางนี้ไปมีแต่ รอให้มันแห้งเนาะก็รอสั่งดินเข้ามาถมดินเนาะพี่น้องถมแล้วก็เทพื้นหรือว่าพื้นสีมุงก่อนหมดจังไรพี่น้องยังบุกหุงเนาะก็รอ z o o รอติดตามไปทำกันเือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องมาถึงขั้นนี้ได้ถือว่าโอเคสุดยอดล่ะพี่เนาะเผื่อจะมีมือนี้ได้เ่รามันโคงง่ายๆพี่น้องเออดินล้นไปมันสนุกกับเส้นกันพี่น้องเอ้เพื่อจะมีได้ ก็ย้อน FZ เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เนาะกดไลค์กดแชรเ์เนาะเข้ามารับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้าพี่น้องเด้อคอมเมนต์โคกไก่พดเดพิ่นเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เนี่ยโคกไก่ดดดดดดอาจจะเป็นของแถวเนาะของซาวเป็งนากรบบานของนางน้อย นางน้อยนางใหญ่สาวผู้ไทยเนาะครอบครัวสาวผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศยามเช้าบ่แพ้เพื่อนเอาไม้เพื่อนพี่น้องเพิ่นเอาขยะมาเพิ่นก็ต้อมเดี๋ยวเอาไม้ทั้งแก่เนี่ยเก็บมาต้อมจูดเลยพี่น้องเอ้ยถ้าว่าจูดนี่ฝนตกห้ามมาเปียกกับจุดใหญยิ่งบรรยาก่เพิ่นปล่อยพี่น้องบ้าบ่ขอตะใครเพิ่นกับปูมีมันน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเพื่นปูมันน้ำสายยามเช้าศสา้ เดี๋ยวสิชวนแม่จีดไปหานเก็บดักแด,ด้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเคยเห็นหมอดักแด,ด้เคยกินมนนกจพี่น้องเดี๋ยวบงมันแดดออกสวยๆจังหน่อยออว่าสิพาไปพากันไปเดี๋ยวพี่น้องนะเนาะแม่จีดชวนไปเก็บดักแด,ด้แต่เมว่านแต่ว่ามืดฟ้ามืดฝน,นลมมาเลยบไม่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามนนื้อนี้ต้องได้ไปเพราะว่าคือสิบ่ตกปนไดสนุกคิดว่านะก็สิคึมๆอยู่ บรรยากาศตอนเชา้าตอนมังมีเพอนพี่น้องมืองปูเป้กินยังพี่น้องปเป้กินข้าวเป้ยังลูกข้าวน้ำอียว่าลูกบาดีปลาลุงบาดีปลาลุงจา้าบาดีปลาลุงกินข้าวจา้ากินข้าวาาน้องปูเป้เด้จา้าปูเป้กับไข่ามาขึ้นเอาไปซักยาพี่น้องเว้บ๊ายบายละพี่น้อง สักยาจึ๊บเกลมนึ่งมาคืนนี่ก็เอายามากินน้ำไข่แน่แหละลูกมากินข้าวเอาได้แล้วเมื่อวานนี่ก็ไข่จนเส้นเด็ดๆิอยู่มาตากแดดตากลมมาพี่น้องเลยไข้แล้วลูกมานั่งกินข้าวได้แล้วกินข้าวบ่ลูกโอ้เก่งเก่งเก่งกินข้าวเจ๊แพ้นกินข้าวจะไปป้อนพ่อพอดับพี่น้องเลยพุ๊แปนเอ้ยกินข้าวพ่อแปนกินข้าว เ,เข้าไปปนพ่อเพิ่อนลราพี่น้องอือโอ้เก่งว่ะอีหลานมากินว่ายกโปลล้ละพูเกิบกรบโบไส่แมื่อว่ให้ใส่เกิบข้างล่างพูข้างหน้าพูเกิบนะซื้อให้ว่าน,นี่เม่เท่ากับทอดไข่ให้หลานพี่น้องเอ้ยทอดไข่ให้น้องรุ่งกับปุเป้พี่น้องเอ้ทออเยออทอดไข่ดาวให้หลานกับข้าวปุเป้เด็กบ้านเลยเดียวกัน กินน้ำอิว่วเพื่อนหาค่ะกินน้ำอิว่วแล้วกินแน่พี่น้องกินใส่ข้าวถ้ากินอาหารแต่โซดาคันมีอาหารเพรก่กกระชีเน้นแต่อาหารโบก,กินข้าวเลยกินน้ำซีอิว๊วเอาคลิปนี้มาฮอนนี่กับชีลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องส,สาวนุกสาวขม่วนในเด้อจ้าพี่น้องลาไปก่อนจ้า,ส,าบสบายดีพี่น้องบ๊ายบายเป๊ะบาย,บายเร็ว <laughs>